ลืมเข็มขัดหรือเปล่า ซึ่งมาดามแนสก็ลืมจริงๆด้วยนะคะ จะกลับไปเอาที่บ้านก็ไม่ทันแล้ว มาดามแนสก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเลยแล้วกัน
ตั้งเป้าหมายชีวิตในทุกๆปี แล้วจะพบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที
เดี๋ยวพูดกับคุณผู้ชมไม่รู้เรื่อง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมาดามแนสมีนัดกับผู้ใหญ่เจรจาธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทีนี้พอออกจากบ้านมาแล้ว ทีมงานก็ทักว่าลืมเข็มขัดหรือเปล่า ซึ่งมาดามแนสก็ลืมจริงๆด้วยนะคะ จะกลับไปเอาที่บ้านก็ไม่ทันแล้ว มาดามแนสก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเลยแล้วกัน แล้วก็เลยแวะห้างใกล้ๆบ้าน ที่เนี่ยก็คือเซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ เดี๋ยวมาดามแนสลองเข้าไปดูที่ Hermes ก่อนนะคะ ว่ามีเข็มขัดรุ่นไหนที่มาดามแนสถูกใจหรือเปล่า ตามกันค่ะ ก็ ปกติแล้วอะเราก็จะไม่ค่อยได้ช้อปปิ้ง กันเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาช้อปปิ้งทีหนึ่งอะก็คือมันต้องเหมือนกับว่าเราอะตัดสินใจมาแล้วนะคะ ว่าเราอะมีแบรนด์อะไรที่อยู่ในใจอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้มาดามแนทก็จะพาไปดูนะคะ ว่าแบรนด์อะไรที่มาดามแนทอะเลือกใช้เป็นประจำอย่างเงี้ยนะคะค่ะ เจอร้านนี้ มาที่นี่ได้ก่อนเลยนะคะ ทีมงานร้านนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ปกติแล้วอะสมัยเป็นวัยรุ่นเราก็ใช้กัน ทั้งแว่นตากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูนะคะ ว่าเขาจะมีเข็มขัดรุ่นไหนที่มาดามแนทจะใช้ค่ะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะเอารุ่นไหนนะคะ อันนี้ก็จะดูเป็นวัยรุ่นหน่อยเลยนะ อ๋อแต่จะดูหัวแบบว่านั้นไม่ชอบมันดูแบบเยอะมันดูเยอะนั้นไม่ชอบเราที่ดูเยอะนะคะเอาอันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เลือกนะคะเขาก็เอามาให้มาดามแนสดูใช่ไหมคะมันก็มีอยู่3รุ่นทีนี้เนี่ยมาดามแนสเป็นคนที่ชอบอะไรที่เรียบๆดูไม่หวือหวาเกินไปนะคะรุ่นที่อยู่ตรงนี้ค่ะมันก็จะดูคลาสสิกนะคะใช้ได้ตลอดอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแบบขนาด3เซนนะคะก็คือความกว้างประมาณนี้ก็จะพอดีกับกางเกงของมาดามแนสพอดีเลยนะคะแต่ว่ามาดามแนสก็ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะคะว่าเพราะว่าพอดีว่าจริงๆแล้วเรามีแบบ2เซนอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวต้องดู ค่ะ ผู้ชมว่าไงคะเชียร์เส้นไหนดีคะระหว่างเส้นนี้ แล้วก็ เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้มันออกจะดูใหญ่กว่าเส้นเมื่อกี้นิดนึงนะคะแต่ว่าหัวเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบทันสมัยหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะรุ่นใหม่ นะคะ จริงๆแล้วมันมีรุ่นล่าสุดอีกแบบนึงแต่มันจะเป็นหัวทองยาวๆเลยนะคะซึ่งมาดามแนทจะไม่ค่อยชอบนะคะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะพอดีว่าวันนี้ค่ะมาดามแนสไม่ได้นัดเซลล์เอาไว้เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเวลาเราจะมาช็อปอะค่ะที่เราจะมาคือเราจะมีการนัดล่วงหน้าใช่ไหมคะแต่วันนี้ด้วยความที่มาดามแนสลืมเข็มขัดก็เลยเข้ามาและปรากฏว่าวันนี้ทางเซลล์เขาดูแลลูกค้าเยอะมากเลยนะคะมาดามแนสก็รอไม่ได้แล้วเพราะว่านัดผู้ใหญ่เอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสถานที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูว่าที่นั่นเนี่ยจะมีคิวเยอะไหมนะคะ จริงๆแล้วนะคะมันมีอีกแบรนด์หนึ่งอะที่มาดามแนสหมายตาเอาไว้นะคะแต่ไม่เห็นเลยว่ามีที่นี่คือเข้าใจนะคะว่าที่นี่มีเดี๋ยวมาดามแนสจะลองไปถามตรงเคาน์เตอร์ก่อนนะคะว่ามีไหมถ้าไม่มีเนี่ยมาดามแนสอาจจะต้องเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งนะคะ มาดามแนสถามแล้วนะคะสรุปว่าเราต้องย้ายอีกที่หนึ่งแล้วเราต้องไปเร็วเลยค่ะไม่งั้นจะนัดผู้ใหญ่ไปเลยค่ะเดี๋ยวไปเรียก เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดามแนสก็มาอีกที่หนึ่งนะคะคือ The Emporium ค่ะอยู่ใกล้บ้านสุดเลยนะคะก็อีกแบรนด์หนึ่งที่มาดามแนสจะไปดูเข็มขัดก็คือที่นี่นี่เองนะคะเรียกเต็มๆนะคะถ้าเราเรียกสั้นๆก็เรียกว่า Ferragamo นะคะถ้าเรียกเต็มๆก็ Salvatore Ferragamo ค่ะ เข้าไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากให้แนะนำเข็มขัดหน่อยค่ะพอดีคุณลูกค้าลืมเข็มขัดมานะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะ
ดูรุ่นที่เราใช้สองด้านได้อะค่ะ
ทั้งสองด้าน
มันจะมีรุ่นที่เป็นใส่ได้สองด้านอะ
ก็จะมีรุ่นที่เป็นรุ่นนี้ที่ใช้ได้สองด้านนะคะ
จะมีรุ่นนี้นะโอเค มันมีสีนี้เลยเหรอคะ มันมีสีที่อ่อนกว่านี้ไหมไม่มีมีสีขาวไม่มีแล้วมันออกเหลืองๆเนาะ
ค่ะเป็นสีอะไรคะปกติสีด้านหลังจะเป็นโทนสีดำนะคะพี่
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าสีข้างหน้าสิ
สีด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีแดงสีออกเป็นนิวบิ
เป็นเบจจะดีกว่าไหมมันจะอ๋อแต่เบจมันเป็นขาว
เบจจะได้เป็นด้านเดียวใช่ค่ะ
หรือจะเอาอันนี้เดี๋ยวนะคะ
ลองใส่
คือรู้สึกว่ามันขนาดมันก็เหมาะกับรูปร่างด้วยเพราะว่ามาดามแนสเป็นคนตัวเล็กกันนะคะแล้วพอลองคาดดูอันนี้มันประมาณสัก2 เซนนะคะจริงๆแบรนด์อื่นที่ใช้มันก็จะประมาณนี้นะแต่ว่า ก็จริงๆก็ตัดสินใจอยู่ระหว่างแบบ3 เซนกับ2 เซน แต่รุ่นนี้ที่ชอบเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาใส่ได้สองด้านนะคะ
นะคะ
อันนี้มันสีอะไรนะคะคุณ
เป็นสีเบอร์กันดี้นะคะ
อันนี้เป็นสีเบอร์กันดี้ก็จะออกแบบมีความเป็นไวน์นะเป็น
ใช่
จะว่าแดงก็ไม่ใช่จะโอเคนี่มันความยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ความยาวอยู่ที่75นะคะแต่ใส่ได้ใช่ค่ะแต่ของเรา
ต้องเล็กกว่านี้ เพราะปกติเราใส่65
ปกติคุณผู้หญิงใส่
65อะไรอย่างเงี้ยใช่
65เดี๋ยวเช็คสั้นสุดเป็น75ให้ได้นะคะ
<laughs> ใช่ลองดูเนี่ยค่ะเป็นไงคะ ลองสีดำลองกับสีดำค่ะ
ได้
มันก็ ดีสวยดีมันมีสีนี้มันมีสีอะไรอีกอะคะที่ใส่สองด้านได้
จริงๆ ก็จะมีสีโทนสีแต่ว่าจริงแนะนำให้เลือกเป็นหัวตัวแบบหัวก่อนเพราะตัวหัวก็จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ โอเคโอเคงั้นลองดูนี่แต่จริงๆที่ชอบหัวรุ่นนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะเข็มขัดเฉพาะกิจของวันนี้ที่สำหรับมาดามแนสจะเอาไปประชุมนะคะก็สรุปว่าได้เป็น Ferragamo นะคะซึ่งถูกใจมาดามแนสมากเลยดูสิคะเพราะว่าด้วยของขนาดของมัน2เซนเนี่ยค่ะแล้วก็ชุดที่วันนี้มาดามแนสใส่นะคะเรื่องสีเรื่องของรองเท้าแล้วก็สีเข็มขัดแล้วก็สีของหัวเข็มขัดนะคะก็คิดว่ามันเหมาะกับ total look ของวันนี้มากๆเลยนะคะมัน complete มาดามแนสเลยค่ะก็ต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานที่มาเตือนมาดามแนสนะแล้วก็เลือกของได้ทันเวลาตอนนี้พวกเราต้องไปกันแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะหลายๆคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมมาดามแนสจะมาช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์เนมทั้งที่ปกติแล้วจะแชร์ไอเดียเกี่ยวกับการลงทุนใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการใช้เงินอย่างคุ้มค่ามาดามแนสมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะว่าปกติแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่ามีหนังสือหลายๆเล่มอะค่ะที่พูดว่า ความคิดของคนที่จะยากจนในอนาคตเนี่ยคือคิดในเรื่องของการบริโภคนะคะแต่ว่าความคิดของคนที่จะเป็นคนรวยเนี่ยก็คือคิดในเรื่องของการลงทุนมาดามแนทยกตัวอย่างนะคะอย่างวันนี้มาดามแนทลืมเข็มขัดใช่ไหมคะถ้ามาดามแนทแวะที่ไหนก็ได้แล้วก็ซื้อเข็มขัดมาประมาณสัก 2-3 พันจากห้างอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมาใช้มันก็อาจจะช่วยทำให้มาดามแนทดูแบบ complete look ขึ้นก็จริงค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของความคุ้มค่าหรือว่าการจะขายต่อในอนาคตอ่ะมันก็คงทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าเข็มขัดที่ซื้อมามันไม่ได้มีมูลค่าหรือว่ามีแบรนด์อะไรนะคะแต่วันนี้มาดามแนทเลือกที่จะใช้เงินไปกับการซื้อเข็มขัดแบรนด์เนมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยนะคะมันจะมีมูลค่าขึ้นทุกๆปีบางแบรนด์เนี่ยจะขึ้นประมาณ 5-6% ต่อปีเลยค่ะสมมุติว่าอีกประมาณสัก2ปีมาดามแนทเบื่อเข็มขัดเส้นที่ซื้อมาแล้วนะคะมาดามแนทขายไปเนี่ยมันอาจจะขาดทุนไปเตซะว่าประมาณสัก 5,000 นะคะแต่ 5,000 เนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นการขาดทุนไปเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราได้ใช้ งานมันแล้วนะคะ ประมาณสัก 2-3 ปีนะคะ และแถมเงินที่เราเสียไป 5,000 กับเข็มขัดเส้นนี้มันทำให้เราได้ไปเจรจาธุรกิจแล้วได้ไปคุยงานนะคะ มันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เราด้วย ต้องเข้าใจว่ามาดามแนสเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นการพูดคุยในเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการแต่งตัวที่บอกถึงความสำเร็จของเราหรือรสนิยมของเราก็สำคัญ เขาเรียกว่า dress for the success นะคะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี้ยมาดามแนสจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป แต่เอาเป็นว่า วันนี้มาดามแนสมาแชร์ไอเดียที่ว่าการลงทุนที่คุ้มค่าก็คือการเลือกซื้อของที่เราคิดว่ามันจะเพิ่ม value ในอนาคตได้ ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะเหมือนกับการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจก่อนคุณถึงจะลงทุนนะคะ ถ้าใครชอบนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็กด subscribe ไว้ได้รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ